สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วกับ JNA Channel นะคะ USA ค่ะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ พวกเจ้าสบายดีบ่คะ ข่อยก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมาจ่มให้พี่ยูค่ะ ให้เจ้านายข่อยนี่ล่ะค่ะ สิมาจ่มให้เจ้านายเจ้าของนี่ล่ะค่ะ เจ้านายข่อยนี่ก็คือพี่ยูนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หลายมื้อมานี่พี่น้อง หลักกิโลข่อยมันบ่อัปเดตเลยพี่น้อง แบบมันบ่ขึ้นเลยแหมพี่น้อง แบบอยู่คิงนิ่งเลยพี่น้อง แบบว่าบ่มีการขยับเขยื้อนเลยค่ะ บ่รู้ว่าพี่ยูเพิ่นไปไสค่ะพี่น้อง พี่ยูเพิ่นบ่ทำงานติหรือจั่งใดนี่ หึ พี่ยูลาวบ่สำบายบ่ ลาวป่วยบ่ หรือว่าจั่งใด ป่วยก็กินยาเด้อพี่ยูเด้อ ข่อยถ่าเจ้าอยู่ ถ้าลาวบ่ป่วยลาวก็สิลางานเนาะ จะมีมื้อลานำเขาอยู่ติพี่ยู เจ้าลาไปเที่ยวไสนี่คือไปหลายมื้อแต่บ่มาจักเทื่อนี่ ข่อยก็ถ่าเจ้าอยู่นี่ อย่าสุไปหลายมื้อหลาย ถ้าป่วยก็ฟ้าวกินยาเด้อพี่ยูเด้อ มีหลายคนเขารอเจ้าอยู่ เจ้าก็อย่าสุไป ถ้าไปเที่ยวก็อย่าสุไปหลายมื้อหลาย ลูกน้องถ่าอยู่ ลูกน้องถ่าอยู่ เจ้านายเอ้ย ฟ้าวกลับมา มีผู้ใดเป็นคือข่อยอยู่บ่คะพี่น้อง แบบว่ามันบ่มีการอัปเดตอิหยังเลยพี่น้อง อยู่ต้นไทร ต้นบักม่วง ต้นโพธิ์นั่นล่ะค่ะพี่น้อง อยู่หลังบ้านนั่นแหละ มันบ่อัปเดตเลยพี่น้อง แต่พวกเจ้าเป็นคือข่อยก็คอมเมนต์บอกข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่ามันเป็นแต่ของข่อยผู้เดียวนะพี่น้อง ข่อยก็อยากฮู้นะ สงสัยพี่ยูเพิ่นก็จะเมื่อยเนาะ เจ้านายเฮาอะนะ เพิ่นแล่นเร็วนะพี่น้อง เพิ่นแล่นหลายโพดนะ แล่นหลายประเทศเนาะ จักใส่รองเท้าเบอร์ใดบุแล่นเร็วขนาดนี้ แล่นหลายประเทศนะพี่น้อง ก็สิแบบเมื่อยแล้วเนาะ ก็สิแบบว่าลาพักร้อนไปก็บ่จัก หรือว่าป่วยก็บ่ฮู้ แล่นหลายแหมพี่น้อง 3 มื้อแล้วบ่ทำงานนี่ เจ้านายข่อยนี่ มาทำงานได้ล่ะค่ะ ลูกน้องรออยู่จ้ะ ลูกน้องรออยู่ พูดถึงว่าหลักกิโลข่อยก็จักสิเอา ข่อยก็ใกล้สิผ่านแล้วเด้พี่น้อง หลักกิโลนะ แต่พี่ยูเพิ่นเอาไปเก็บไว้ จักสิเอาไปเก็บไว้เฮ็ดอิหยัง พี่ยูเอ้ย เอามาให้ข่อยเถาะ จั่งใดเจ้าก็ให้ข่อยอยู่คือเก่าอะพี่ยู เจ้าสิเอาไปเก็บไว้เฮ็ดหยัง เจ้าเอาไปนอนกอดนอนหอมอยู่หั่นน่ะบ่ หลักกิโลข่อยน่ะ เจ้าภูมิใจตินะ มันหลักกิโลข่อยเด้นะ มันบ่แม่นหลักกิโลเจ้าเด้ เจ้าสิเอาไปนอนกอดนอนหอมอยู่หั่นบ่ได้เด้ เอามาคืนข่อย หลักกิโลข่อยได้หลายแล้วเด้ เจ้าเอาไปเฮ็ดอิหยัง เอาไปแล้วก็บ่เอามาให้เด้อบาดนี้ เสยตะเวยอยู่ โอ้ย เอาของเฮาไปก็มีความสุขเนาะ ทั้งที่บ่แม่นของเจ้าของเด้อนะ <laughs> ข่อยเฮ็ดหลักกิโลขึ้นมา เจ้าก็เอาไปนอนกอดนอนหอมอยู่ผู้เดียวเนาะ เอามาคืนข่อยเร็วๆ ข่อยสิได้ฟ้าวผ่านนะ เอาไปหยังดนแท้ งานการก็บ่เฮ็ดนี่ 3 มื้อ 4 มื้อแล้วนี่ บ่อัปเดตอิหยังให้ข่อยเลยเนี่ย เจ้าป่วยบ่ หรือว่าเจ้าเป็นหยังน้อ มื้อนี้มาจ่มให้พี่ยูเด้อพี่น้องเด้อ มาจ่มให้เจ้านายเจ้าของนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เจ้านายบ่ทำงานค่ะ เจ้านายจักไปไส เงียบไปเลยแหมเจ้านายนี่ หรือว่าไปแล่นอยู่ประเทศใดน้อตอนนี้เนาะพี่ยูเนาะ กลับมาอเมริกาก่อนคราวหนึ่ง มาอัปเดตช่องให้ข่อยแหน่ <laughs> เจ้านายก็บ่ฮู้ว่าเจ้านายผู้หญิงหรือเจ้านายผู้ชายเนาะ บาดนี้เนาะ พี่ยูนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ พี่ยูนี่เนาะ กลับมาได้แล้ว ลูกน้องคิดฮอด ลูกน้องคิดฮอด มาอัปเดตช่องให้ลูกน้องก่อนแหน่ อย่าสิไปแบบเสยแต่เวยหลาย ลูกน้องฟ้าวนะ พี่ยูบ่ฟ้าวก็ซ่างพี่ยูดอก แต่ลูกน้องฟ้าว เร็วๆ มาอัปเดตให้แหน่ มื้ออื่นมาอัปเดตให้ข่อยแหน่เด้อ มื้ออื่นเด้อ เจ้าหยุดไปหลายมื้อแล้วเด้ พอแล้ว อย่าสิหยุดนานหลาย ถ้าป่วยก็ฟ้าวกินยาให้มันหาย อย่าสิให้ถ่านานหลาย ลูกน้องเริ่มสิบ่ปลื้มแล้วเด้อ ลูกน้องนี่ <laughs> ลูกน้องเริ่มใจออกใจถอดแล้วเด้อนี่ เจ้านายเอ๋ย หลักกิโลเฮาก็เอาไปกอดไปหอมอยู่เนาะ ทั้งที่บ่แม่นของเจ้าของ เฮาเฮ็ดมาจนสิตายแหม แล้วเอาของเฮาไปเสยอยู่ เอามาคืนข่อยได้แล้ว มื้ออื่นหวังว่าพี่ยูจะมาทำงานนะคะ ลูกน้องถ่าอยู่เด้อพี่ยูเด้อ คลิปนี้ก็มาจ่มให้เจ้านี่ล่ะ เพราะเจ้าบ่ทำงาน กลับมาทำงานได้แล้ว ถ้าช่องใดเป็นคือข่อยก็คอมเมนต์บอกข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งสิแบบว่าข่อยจั่งสิฮู้นะพี่น้อง เป็นข่อยผู้เดียวหรือว่าเป็นหลายคนอยู่ค่ะ ที่ว่าพี่ยูบ่มาอัปเดตให้นะพี่น้อง เขียนใต้คลิปบอกข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าพวกเจ้า คลิปพวกเจ้านั้นมันอัปเดตบ่หรือบ่อัปเดต ว่าหลังบ้านเจ้าน่ะมันอัปเดตบ่หรือบ่อัปเดต ถ้าคนที่เพิ่นผ่านแล้วนะ เพิ่นจะบ่มีต้นโพธิ์ต้นไทรค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่บ่ทันได้ผ่านนะค่ะ เพิ่นสิมีต้นโพธิ์ต้นไทรนะค่ะ ถ้าพวกเจ้าเบิ่งเป็นบ่หลังบ้านน่ะ เบิ่งต้นโพธิ์น่ะ ถ้าเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์บอกข่อยแหน่เด้อว่าช่องเจ้าน่ะมันอัปเดตบ่ หรือว่าเป็นเฉพาะช่องข่อยนะ ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอข่อย คลิปนี้คลิปจ่มค่ะ จ่มให้เจ้านายเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ